สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เนาะพี่สมิงจะมาวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับ ว่าเขาจะไปถึงจุดไหนอะไรยังไงเนาะ ในส่วนของทองคำตรงนี้นะครับอ่ามาดูกราฟ quarter ก่อนนะครับมา quarter ตรงนี้นะครับ เอ่อบอกว่า quarter ตรงนี้นะเขาบอกจากโครงสร้างราคาชุดนี้นะครับ แล้วก็โครงสร้างราคา อ่าโครงสร้างราคาชุดนี้นะครับสองชุดเนี้ย quarter ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มองว่าขึ้นได้อีก เอ่อ ขึ้นได้อีกสักประมาณ อ่า หกเดือนนะครับหกเดือนก็ตรงนี้ตรงนี้อีกอีกประมาณ quarter หนึ่งนะครับ อีกประมาณ quarter หนึ่งน่าน่าจะจบละ นะครับ ในส่วนของ cycle ทองนะครับ ทีนี้ เราย้อนมาดู สัก time frame อ่า month บ้างว่า time frame month บอกอะไรเรานะครับ time frame month ตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูระยะส่งดีๆนะครับ ดูระยะส่งดีๆ ตอนนี้เขาส่งระยะของก้อนนี้อยู่นะครับ ก้อนนี้อยู่ทั้งก้อนเลยนะครับอ่ะ ก็ โคลนนิ่งดื้อๆเลยโคลนนิ่งดื้อๆเลยเอามาทาบนะครับอ่ะ แสดงว่าตอนนี้นะครับใกล้ครบระยะกล่อง ระยะกล่องก็อยู่ประมาณ อ่า อ่าสามห้าอ่าพี่สมิงตีว่าประมาณสามห้าห้าศูนย์นะครับเผื่อ error ไส้ error อะไรด้วยนะครับที่ที่เราวัดกันนะครับอ่าพี่สมิงตีว่าตรงนี้นะครับประมาณสามห้าห้าศูนย์นะครับเนี่ยประมาณ ประมาณเส้นเหลืองเนี่ยครับอ่าสามห้าสี่สอง อ่าพี่สมิงขอสามห้า ประมาณสามห้าห้าศูนย์แล้วกันนะครับเป็นตัวเลขที่ เรารู้กันนะครับก็คือตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ย ในกราฟโครงสร้างของ มันนะครับมันตรงเนี้ยมันบอกว่าไอเนี้ยขึ้นได้อีกหกนะครับขึ้นได้อีกหกเนี่ยตรงเนี้ย โครงสร้างของตรงนี้นะครับตรงเนี้ยบอกว่าขึ้นได้อีกหกนะครับฉะนั้นขึ้นไปแล้วสี่เหลืออีกประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนก็ประมาณ นี่เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกแสดงว่า กราฟตรงเนี้ยจะจบในอีกสองเดือนนะครับก็จะมีการย่อรอบหนึ่งนะครับฉะนั้นตรงเนี้ยเรามองว่าขึ้นได้อีกหนึ่ง หนึ่ง quarter นะครับหนึ่ง quarter ก็คือตอนนี้ยังไม่จบนะครับก็ตามกราฟ quarter ที่เรา draft มานะครับก็ขึ้นได้อีกสอง quarter ตอนนี้มันมันเหลืออีกอ่ามันขึ้นไปแล้วหนึ่ง quarter นะครับเหลืออีกอ่า สองเดือนนะครับที่จะครบ quarter นะครับฉะนั้น กราฟตรงเนี้ยที่เรามองกันนะครับ ที่เรามองกันก็ตรงนี้ ถ้าตรงเนี้ยอ่าอีกหนึ่ง quarter หยุดไม่ได้นะครับ หยุดไม่ได้ก็นู่นอะเจอกันประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย เพราะว่า ระยะตรงเนี้ยอันเนี้ยมันคือ สาม ตัวที่สองนะครับอ่าขยายสามนะครับอ่าเป็นการขยายสามตัวที่สอง ฉะนั้นเมื่อเป็นการขยายสามตัวที่สองเนี่ยนะครับในกราฟ quarter หรือกราฟ year เขามองเห็นว่าเป็นสามทั้งก้อนนะครับฉะนั้น เมื่อมันเป็นสามทั้งก้อนอย่างเงี้ยนะครับเมื่อมันเป็นสามทั้งก้อนเนี่ย ระยะส่งห้ามันจะค่อนข้างไกลนะครับระยะส่งห้าค่อนข้างไกลฉะนั้น ตรงเนี้ยมันยังขาด wave สี่อยู่นะครับต้องต้องรอดูว่า ในกราฟมันเนี่ยครบระยะประมาณสามห้าห้าศูนย์เนี่ยเขาจะย่อสี่หรือเปล่านะครับถ้าเขาย่อสี่ก็ เอ่อย่อสี่ต้องมองดูว่าเขาใช้ระยะก้อนบนหรือหรือระยะก้อนล่างแต่ถ้าเรามองสามทั้งก้อนนะครับถ้าเรามองสามทั้งก้อน ระยะย่อสี่จะค่อนข้างลึกระดับหนึ่งนะครับลึกระดับหนึ่งก็ ย่อสี่ก็ประมาณสองหกหกสองนะครับระยะย่อสี่นะครับเพราะว่า สองตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็น sideway ถ้าถ้าเรานับตรงนี้เป็นสาม สามทั้งก้อนนะครับในขาขึ้นของก้อนนี้นะครับก็สองตัวนี้เป็น sideway สี่จะเป็น sharp นะครับเมื่อสี่เป็น sharp เนี่ยมันจะต้องย่อประมาณ อ่าสามสิบแปดนะครับ สามสิบแปดจุดสองนะครับก็ย่อประมาณนี้นะครับก็ คร่าวๆก็ประมาณสองหกหกสองนะครับสองหกหกสองทีเนี้ยเราต้องมาดูว่า ไอ wave สามเนี่ยนะครับมันมันขึ้นจากเนี่ยอ่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับอ่าพี่สมิงขอเอา Fibo time ขึ้นมานะครับ ก็โอ้โหถ้าเขาย่อก้อนใหญ่นะครับก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับแต่พี่สมิงว่า ส่วนตัวนะถ้าเราเล่นระยะสั้นเราเอาเราเอา cycle นี้ก็พอนะครับ cycle นี้ก็พอ นะครับฉะนั้นระยะย่อ cycle แรกนะครับระยะย่อ cycle แรกก็อยู่ประมาณ อ่า ปีหน้านะครับอ่าถ้าถ้าเขาย่อย่อเต็มๆนะ ย่อเต็มๆก็อยู่ประมาณปีหน้าแต่ถ้าเขาลดเวลาลงครึ่งหนึ่งนะครับอ่าถ้าถ้าเขาเป็นสี่ sharp สี่ sharp ส่วนใหญ่จะลดเวลาลงครึ่งหนึ่ง สี่ sharp ก็จะเหลืออยู่ประมาณจากหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดก็หารสองนะครับเดี๋ยวพี่สมิงขอแก้ตัวนี้ก่อน นะครับอ่า เอ่อเอาสักสี่ออกนะครับเอาสี่ออก เดี๋ยวพี่สมิงกดเครื่องคิดเลขนิดหนึ่งนะร้อยหกสิบเอ็ดจุด ก็ประมาณแปดสิบกว่าๆนะครับก็ประมาณแปดสิบ ศูนย์จุด อ่าศูนย์จุด แปดหก นะครับอ่า อ่าพี่สมิงขอใช้ระยะเป็น Fibo แล้วกัน แปดสิบหกจุดสอง นะครับฉะนั้น ถ้าเขาย่อมานะครับครึ่งหนึ่ง อ่า ครึ่งหนึ่งก็ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด หารสองอ่ะพี่สมิงคิดเลขผิดนะครับ หนึ่งจุดสามแปดสอง อ่ะมันมันจะอยู่เวลานี้นะครับมันจะอยู่เวลานี้อ่ะ อันนี้ลบก่อนนะครับตัวตัวนี้เลขเลขมันผิดนะ อ่ะมันก็จะเอาจากหนึ่งมาถึงหกเอ็ดอ่ะแล้วก็หารสองนะครับฉะนั้น ก็ระยะก็ยังไกลอยู่ดีนะครับถ้าเขาย่อมาก็จะมีวันที่ หนึ่งมกราแล้วก็ วันที่หนึ่งพฤษภานะครับอ่าอันนี้อันนี้ในส่วนของมองการย่อนะ มองการย่อแต่ถ้าเขาไม่ย่อนะครับเขาไม่ย่อตรงเนี้ย ถ้าเขาจบอ่าอีกสองแท่งเขาไม่ย่อนะครับเขาจะวิ่งอีกทีนะเขาจะวิ่งเป็นเทรนยาวๆเลยนะครับอ่าถ้าวิ่งเป็นเทรนยาวๆตรงเนี้ยนะครับทองจะแตะประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ในในในรอบนี้เลยนะครับทองจะวิ่งวิ่งขึ้นประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ฉะนั้น ตอนนี้สิ่งที่เราเล่นได้นะครับก็คือตามไปให้มันครบระยะประมาณสามห้าห้าศูนย์นะครับอ่ะสิ่งที่เราสิ่งที่เราเล่นได้นะครับก็ อีกประมาณเกือบหมื่นจุดนะครับก็เล่นได้อยู่นะครับในในส่วนของขาบายนะครับฉะนั้น อันนี้มองในมุมมองของ กราฟอ่าใน time frame ใหญ่ๆนะครับทีนี้เรามาดู time frame เล็กๆบ้างว่าตอนนี้เราทำอะไรได้บ้างนะครับทำอะไรได้บ้าง อขอดูสัก time frame อ่า day แล้วกันนะครับ day ตอนนี้นะครับอ่า มาดู day นะครับอ่าขอปิดกรอบตรงนี้ออกก่อนนะครับ ปิดตรงนี้ออกก่อนนะครับ day ตรงนี้นะครับ day ตรงนี้ day ตรงนี้มันบอกเราว่านะครับอ่า time frame day ตรงนี้นะครับก็ อ่าขึ้นได้อีกอ่า week หนึ่งนะครับใน time frame day ฉะนั้น ระยะตรงนี้นะครับระยะตรงนี้ใน time frame day เนี่ย ก็จะขึ้นอีกสามวันนะครับขึ้นอีกสามวันก็จะถึงเนี่ยอันนี้ก็ follow buy ได้อย่างเดียวนะครับระยะ day ระยะ day เล่นเล่นหน้า buy ได้อย่างเดียวเพราะว่าตรงนี้มันครบระยะมันฟ้าเปิดด้วยนะครับฟ้าเปิดก็คือไม่มีอะไรมาขวางฝั่งซ้ายเลยนะครับเราไม่สามารถ หาระยะจบที่แน่นอนของกราฟได้นะครับฉะนั้นเรา เราเล่นได้ก็คือ follow trend อย่างเดียวนะครับแล้วเราจะสวนตรงไหนนะครับสวนตรงไหนก็ ถ้าจะสวนนะครับอ่าพี่สมิงแนะนำอย่างนี้นะครับถ้าสวนตี trend line ขึ้นมาเส้นหนึ่ง follow trend ที่มันขึ้นปัจจุบันนะครับ break trend line ค่อยเข้านะครับฉะนั้นตรงนี้นะครับตรงนี้จากตรงนี้ขึ้นไปนะครับอ่ากราฟมันขึ้นแต่ข้อสังเกตตรงนี้คือ volume มันไม่ขึ้นเห็นไหมเอ่ยใน time frame day เมื่อ volume มันไม่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ volume มันไม่ขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่ากราฟนะครับกราฟตรงเนี้ยมันยังขึ้นเพื่อ ลงอยู่นะครับมันขึ้นอ่ะอ่าถามว่ามันขึ้นแรงไหมขึ้นแรงนะครับแต่ถามว่า volume มันไม่ขึ้นขนาดเนี้ยนะครับ volume มันหายขนาดเนี้ยแสดงว่า ใน time frame day ตรงเนี้ยมันเป็นขึ้นเพื่อลงนะครับมันมันไม่ใช่ขึ้นเพื่อขึ้นต่อขึ้นเพื่อ run run bull run ยาวๆนะครับส่วนใหญ่ การขึ้นแบบนี้เราไม่มี volume นะครับจะเจอใน wave ห้าเสมอนะครับเจอใน wave ห้าเสมอดังนั้น ตรงเนี้ยถ้าเรามองใน time frame day นะครับตรงเนี้ยมันจะพอมันครบระยะนะครับมันจะมีการย่อชุดหนึ่งนะครับฉะนั้น ถ้าจะสวนรอ break trend line ปลอดภัยที่สุดนะครับ มาไม่สวนลมนะ เพราะว่ากราฟมันฟ้าเปิดนะครับ สวนลมกรณีแบบเอ้ยแท่งเขียวเขียวอยู่เราสวนเนี่ยโอกาสเจ็บตัวมีสูงนะครับ โอกาสเจ็บตัวมีสูง ฉะนั้นรอเขา break trend line แล้วก็ retest แล้วก็แล้วก็ค่อยค่อย sell ลงมานะครับ อันนี้จะปลอดภัยกว่าในมุมมองของพี่สมิงนะครับ ทีนี้มาดูใน time frame สักสี่ชั่วโมงบ้างนะครับ สี่ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ สี่ชั่วโมงบอกว่าจบในอีก week นะครับ แสดงว่าตรงเนี้ยขึ้นขึ้นทั้ง week นะครับ week เนี้ยขึ้นทั้ง week นะครับอ่าฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือ follow นะครับ follow buy อย่างเดียวนะครับอ่าหรือถ้าใครแบบอ่าตั้งพอร์ตกันตกรถหรือกันกราฟกระชากลงมานะครับ กลัวตกรถกลัวอะไรอย่างนี้นะครับอ่าถ้าการตกรถพี่สมิงมองว่าอ่าเราจะเริ่มตั้ง sell stop ที่โซนนี้ได้นะครับโซนเนี้ยแต่โซนเนี้ย lot lot ต้องเบานะ lot ที่จะเริ่มตั้งหนักๆได้พี่สมิงมองว่าเป็นโซนนี้นะครับโซนเนี้ยโซนนี้ตั้งหนักได้นะครับ ตั้งหนักได้แล้วก็ลงมานะครับ ลงมาก็ระยะ ที พี ที่ไกลที่สุดก็ประมาณโซนนี้นะครับ ระยะ ที พี ที่ที่ต้องเก็บนะครับ ที่ต้องเก็บก็เอ่อโซนนี้น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ หรือถ้าใครเล่นเล่นสั้น เล่นสั้นโซนนี้มันมันเอาไม่อยู่อยู่แล้วนะครับ โซนนี้มันโดนมันโดนเคลียร์ด้วยด้วยแท่งเทียนไปแล้ว ฉะนั้นจุดที่จะตั้ง sell stop ก็มีสองโซนนะครับ ก็คือโซนนี้ลงมานี่นะครับ ลงมานี่ก็จะโดนสะบัดตรงนี้ก้อนหนึ่งนะ อันนี้จะโดนสะบัดก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงมานี่ แล้วก็ลงมาเนี่ยก็จะโดนสะบัดตรงนี้ก้อนหนึ่งนะครับ โดนสะบัดตรงนี้อีกก้อนหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ลงมานี่นะครับ ลงมาเนี่ยก็จะมีอ่าสะบัดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ลงมาหาก้อนนี้นะครับ อันนี้ก็ก็จะเป็นในในส่วนของขาที่ตั้ง sell stop นะครับ ก็จะมองแบบนี้นะครับ ฉะนั้นจุดที่โดนสะบัดนะครับ จุดที่โดนสะบัดจะเป็นจุดที่เบามือในการเทรดนิดนึงนะครับ เบามือในการเทรดตรงเนี้ยจะโดนสะบัดนะครับ เนี่ยก้อนเนี้ยจะโดนสะบัดหนักๆก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็ก้อนเนี้ยก็จะโดนสะบัดก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาพิจารณาตรงเนี้ยว่าเขาจะลงต่อไหมนะครับ ว่าเขาจะลงต่อไหมเนี่ยเราเราก็จะมาพิจารณาตรงนี้นะครับว่ากราฟตรงเนี้ยเขาจะเอาไง เขาจะลงต่อหรือเขาจะกลับตัวเป็นขาขึ้นเลยนะครับ อันนี้อันนี้ต้องพิจารณา แต่จังหวะนี้นะครับ สิ่งที่เราเล่นได้คือ follow buy ได้อย่างเดียวนะครับ follow buy ได้อย่างเดียวก็ buy ได้ทั้ง week นะครับ อ่า week นี้ buy buy ได้ทั้ง week เลยนะครับ ระยะย่อก็จะย่อไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโครงสร้างมันบอกแล้วว่าเอ้ย week เนี้ยเป็นเป็นการ buy นะครับ เป็นการ buy buy เพื่อเอา wave wave ห้าใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ buy สัก week หนึ่งนะครับ ก็ก็น่าจะได้อยู่นะครับ แต่ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นสามทั้งก้อนอยู่นะครับ มันมันมันยังไม่แสดงอาการของ wave สี่ wave ห้านะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ follow buy นะครับ ถ้าเราจะเล่นสวนนะครับ รอ break trend line แล้วค่อย sell ลงมานะครับ หรือใครกลัวตกรถก็ตั้ง sell stop ลงมานะครับ อ่า แบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ถ้าดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่า พี่สมิงขอลบก้อนนี้ออกก่อน อ่ะขอลบก้อนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอดูหนึ่งชั่วโมงหน่อย หนึ่งชั่วโมงเล่นอะไรได้นะครับหนึ่งชั่วโมงก็อ่า follow buy ได้อย่างเดียวนะครับอ่าสามขยายละนะครับ ก็ ถ้ากลัวตกรถเหมือนพี่สมิงบอกนะครับอ่าก็เล่นตรงเนี้ยจะโดนสะบัดนะครับ ตรงนี้โดนสะบัดอ่าแล้วก็ตรงเนี้ยโดนสะบัด ตรงนี้โดนสะบัดนะครับ ฉะนั้น ตรงจังหวะไหนที่โดนสะบัดเนี่ยเราจะต้อง mark mark ไว้เลยว่าเอ้ยไอ้ตรงเนี้ยโดนสะบัดแน่นอนนะเนี่ยกรอบเนี้ยเราก็จะเล่นเบามือหน่อยนะครับอ่า แล้วก็กรอบนี้เราก็จะเล่นเบามือหน่อยนะครับอ่าเพราะว่าตรงเนี้ยกราฟจะสะบัดนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ออกหลอดเบามือหน่อยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย นะครับอ่าเพราะว่ากราฟมันก็จะสะบัดช่วงช่วงนี้นะครับอ่า ช่วงที่ไม่โดนสะบัดก็จะเป็นช่วงช่วงโซนเนี้ยจะไม่โดนสะบัดเลยนะครับก็จะลงมายาวๆนะครับก็จะโดนสะบัดตรงนี้นิดหน่อยนะครับสะบัด sideway นิดหนึ่งนะครับอ่า แล้วก็ทำไมไม่ทำไมไม่ตั้งตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยโครงสร้างมันยังไม่เสียนะครับมันจะโดนสะบัดตรงเนี้ย ชุดหนึ่งด้วยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเล็กๆนะครับชุดหนึ่งเนี่ยจะโดนสะบัดตรงนี้ นะครับ เนี่ยจุดที่โดนสะบัดเราเราก็จะตั้งออเดอร์ที่เป็นแบบอ่าเบามือนะครับจากปกติเราตั้งหนักนะเราก็จะตั้งเบามือโซนนี้นะครับอ่า โซนนี้โดนสะบัดโซนนี้โดนสะบัดนะครับเราก็จะเบามือนะครับเบาหลอดลงมานะครับโซนไหนที่ อ่าเราจะ follow นะครับ follow ก็ อาจจะเป็นโซนที่เลยกรอบลงมานะครับเลยกรอบลงมาอันนี้ก็จะ follow หลอดหลอดได้นิดนึงนะครับหลอดได้ก็ค่อนข้างหนักอยู่นะครับก็ กันตรงนี้โดนสะบัดนะครับกันโดนสะบัดก็คือเผื่อ เอ็ม เอ็ม พอร์ตสักนิดนึงนะครับกันเวลาโดนสะบัดนะครับไม่กดไม่กดหลอดหนักเท่าไหร่นะครับอ่า ส่วนตรงไหนที่มันไม่มี โซนที่จะสะบัดอันเนี้ยอัดหลอดได้เต็มที่เนาะก็ ขา buy ตรงนี้ follow buy ไปนะครับ follow buy จนกว่าจะจบ week นี้แหละนะครับก็ ตอนเนี้ยอ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงบอกว่าอ่าเขาจะจบอีกแท่งหน้าก็แท่งหน้าระวังระวังกราฟย่อนิดหนึ่งก็ ถ้าจะ buy ตรงนี้ก็ buy ได้อีกหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ระวังกราฟย่อนิดหนึ่งนะครับแล้วค่อย buy ต่อเนาะก็อาจจะย่อลงมานะครับดูเส้นอ่า speed line นิดหนึ่งนะครับตี speed line ขึ้นมาคุมเทรนไว้นิดหนึ่งนะครับก็ อาจจะย่อลงมาแตะเส้น speed line ย้ำหัวตรงนี้ก็ขึ้นต่อนะครับอันนี้คือมุมมองในการเทรดของ อ่าพี่สมิงใน อีก week นะครับในอีก week นะครับอีก week อีก quarter หนึ่งนะครับก็ ดูว่าอ่าสามห้าห้าศูนย์เนี่ยอ่าจะเอาอยู่ไหมแต่ว่าไม่สวนราคานี้นะต้องตี speed line ขึ้นไปนะครับแล้วก็รอเขาเบรกเส้น speed line นะครับแล้วค่อย แล้วค่อย sell ลงมาหรือถ้าใคร safe หน่อยก็ sell stop ตามเส้นเหลืองที่อ่าพี่สมิงตั้งไว้ก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับอ่า ก็ถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถอ่าเข้ากลุ่มมานะครับสอบพูดคุยสอบถามกันในกลุ่มฟรีได้เนาะก็พี่สมิงก็เป็นคนตอบเองในกลุ่มนั่นแหละนะครับก็ ใครสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มได้เนาะก็คลิปนี้เป็นการวิเคราะห์คร่าวๆของพี่สมิงนะครับอ่า หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ